ตายแล้วจะรีบเดินไปไหนเนี่ยฮะทำไม
พี่นั่นแหละ เพราะพี่นั่นแหละฉันเลย
แล้วฉันก็ เอาแล้วไง
อะไรเนี่ยฮะ
นี่มันอะไรกัน
จะอะไรล่ะ
ทางนี้ฉันเดินมาดีๆ เธอเดินมาชนฉัน คนทำผิดก็ต้องขอโทษ ฉันต้องการให้เธอขอโทษฉันเท่านั้นเอง
จะบ้าเหรอแต่ก็ได้นะในเมื่อต้องการคำขอโทษฉันก็ให้ได้
โอ๊ย ผู้หญิงตบผู้หญิงตบผู้หญิงต้องเตะ
ตายแล้วตายแล้ว
จะไปเตะเขายังไงล่ะ
ก็เขาตบหน้าเราอะ
ดูสิ
เกิด
อืม
ผู้ชาย
มาตั้งแต่พ่อแม่ไม่เคยมีใครตบหน้าเลย
เราเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงจะไปเตะเขายังไงล่ะพระองค์
เตะไม่ได้จะทำยังไง
เกือบไปแล้วไง
นี่ไง เอาหน่อย
อ๋อ เพื่อเป็นการแก้แค้น เอาละในเมื่อวันนี้เธอ
ขาเขายาวด้วยสิ
ไม่ขอโทษฉัน แล้วคอยดู ว่าเธอกับฉันต้องเห็นดีกันแน่
ก็ลองดูสิ จะรู้เหมือนกัน
ทำไม ไม่ต้องไปกลัวนะ
อย่าไปกลัวนะ
จะไม่ลังเล นางเอกปูเป้ชลา
พระเอกยมนา ทุเล่ น่าเกลียด
ทุเรศ
จะจูบ
มึงอะทุเรศ
ครั้งเดียวให้เสียวเสด็จ
ตายแล้วจะตบ ให้เคล็ดวิ่งเขิน
จะเคล้า คลอเคลียจูบถ้าเสียให้เข็ด
ไม่กลัวถูกตบเช็ด ก็
แล้วลองดูว่ามือเธอกับจมูกฉันใครจะแน่กว่ากัน
เชิญ
พี่กุลระวังตัวด้วยนะ พี่กุล ตายแล้วพี่กุลไม่ยอม จับจับอย่าอย่าอย่า ตบ
เรียบร้อย
ตายแล้ว พี่กุลรอฉันด้วย
จะไปไหนแล้วแม่นาง ถอยไป
พี่กุลรอฉันด้วย
ถอยไป จะไปไหนเล่า
ทำไมก็จะตามเพื่อนไปนะสิ
ต้องได้รับคำขอโทษจากผู้หญิงเยี่ยงมึง
อะไรอะไรอะไรตาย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 แล้วมึงนั่นนะจะมาเอาคำขอโทษจากกูเสียใจด้วยถ้ากูไม่ได้เดินชนมึงกูนี่นะของกูมาอยู่มาดีๆอย่างเงี้ยมึงจะมาโทษกูแบบนี้ไม่ได้นะกูเนี่ยเป็นผู้หญิงยิงเรือมึงจะมาทำอะไรมึงจะนอนทำไมมึงจะนอนทำไมฮะมึงลุกขึ้นมาฮะทำไมทำไมมันยังไงมันยังไงกูได้ผิดตรงไหนถ้ากูอยู่ของกูดีๆแบบเนี้ยมึงอย่ามาพูดแบบนี้กับกูนะกูไม่ยอมนะกูเป็นผู้หญิงมึงไม่ต้องนอนมึงลุกขึ้นมาเลยมึงไม่ต้องมาทำอย่างนี้เลยนะมึงไม่ต้องมาหรอก
โอ๊ย มึงหายใจทางรูไหนเนี่ย
กูมีรูตรงไหนกู หายใจมาตรงนั้นเนี่ย
นี่หายใจทุกรู
ทำไม
ผู้หญิงปากเก่งอย่างเงี้ย เจอผู้ชายอย่างกูหน่อยเป็นไงวะ
เธอทำไมล่ะ
มึงแน่ใช่ไหม
กูแน่
อีบัดซบ
มึงตบกูละ
กูว่ามึงเล่นผิดเปล่า
กูก็ว่างั้นแน่
มึงต้องตบกูสิกูต้องจูบมึง
มึงก็พูดถูก
งั้นเล่นใหม่ตบตบมึงตบกูเลยตบ
ตบแล้วนะ ตบ
จูบ มึงรอกูแป๊บหนึ่ง เบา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 หมดหมดแล้วกูหมดแล้วหมดหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
เอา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 
เธอจ๋า
ไม่เหลือสภาพเดิมแล้วก็
เมื่อสักครู่นะ ฉันขอโทษด้วยนะ
คนบ้า โดนเนื้อต้องตัวเขาแล้วมาขอโทษอย่างนั้นเหรอ
แรกเจอเธอจ้า บุพเพนำพาได้มาพบ พุ่มพวงไม่หลอกลวง เล่นลิ้นโลเล แก้มขาวโอเค คงสมคะเน แน่นอน
ชาติผู้ชายอยากที่จะเชื่อน้องเหลือจะชัง กลัวความผิดหวังต้องนั่งอาวรณ์
โอ้คนงามอย่าทำหน้างอน ไม่จรรักจริงเจ้าอย่าท้วงติงรักจริงแก้วตา
รักแน่แค่ ไหน
จริงยิ่งใหญ่พี่จะให้ สัญญาโอ้การดา สัญญาคนดีรักแน่ไม่หนี
จริงนะ
อยู่คลองสุขี แม่นาง
หากจริงใจเหมือนดังวาจา ที่มาจากใจ จะนานแค่ไหนรักไม่จืดจาง
ตราบชีวีของพี่ไว้วางรักนางแน่นเหนียวอยู่กันกลมเกลียวรักเดียวคนดี
จะลองเชื่อสักครั้ง
ไปหลับกันเถอะจังหวะหน้ามัน
ยวนยาเล ยวนยวนยาเลหัวใจว้าเว ไม่รู้จะเรไปหาใคร พี่ขอฝากใจ
กลัว
พร้อมให้
กลัว
รักจริงพี่ขอฝากใจ
จริงเหรอ ไม่โกหกนะ
พร้อมให้รักจริง ไม่ต้อง ประวิงว่าพี่จะทิ้ง สามวัย
ยวนยาเล ยวนยวนยาเล หัวใจว้าเว ไม่รู้จะเฮไปหาใคร คำว่าและพี่วอน มาอ่อนหลอกอำน้องกลัวจะช้ำ ไปด้วยน้ำคำชาย
ยวนยาเล ยวนยวนยาเลหัวใจว้าเว ไม่รู้จะเรไปหาใคร ถ้าสี่ห้องใจ เปิดให้พี่จองถ้าสี่ห้องใจ เปิดให้ พี่จองใช้รักรับรองเป็นโซ่คลองจองใจ
ยวนละยวนยาเล ยวนยวนยาเล หัวใจว่าเว ไม่รู้จะเฮไปหาใคร มอบความรักแท้ ใส่กุญแจทองมอบความรักแท้ ใส่กุญแจทอง รับรักรับรองเป็นเจ้าของหัวใจ
ยวนยาเล ยวนยวนยาเลหัวใจว้าเวไม่รู้จะเรไปหาใคร ยาเล ยวนยวนยาเลหัวใจว้าเว ไม่รู้จะเร ไปหา ใคร
ไม่เกรงใจกันเลยนะพระองค์
ก็ คิดว่าผีสางนางไม้แถวๆนี้สิ
แหม
เรียบร้อยยัง
แอบมองฉันเหรอ
อะไรเรียบร้อย
ไม่ได้แอบมองก็ยืนดูอยู่เนี่ย
พูดจาน่าเกลียด ก็คือคุยกันเข้าใจแล้วดีกว่า
เข้าใจแล้วเหรอฮะ
ผมมั่งผมมั่ง
นี่มีอะไรจะบอก
คืออะไร
เห็นตัวแค่นี้นะตะกี้อุ้มมาไม่รู้หนักอะไรหน่วงๆเหนื่อยเลยเนี่ย
กระโปรงมั่ง
สองโล
อะไรสองโล
คิดสั้น
อ๋อ
คิดว่าอะไรฮะ
เฉพาะไอ้นั่นน่ะห้าโล
อะไรวะ
กระโปรง
เออ
พูดซะฉันคิดเลยนะ
คิดลึก ขอผสมพันธุ์ที่นี่แป๊บสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดจาน่าเกลียด
คน
ได้เวลามึงกับกูถึงฤดูวางไข่กันแล้ว
มันใช่ไหม
เฮ้ย
มาใกล้มาใกล้มาใกล้มานี่ คุณครับ ผมขอโทษด้วยที่ล่วงเกินคุณไป ผมเจอคุณครั้งแรกแล้วผมบอกตรงๆว่าผมตกหลุมรักคุณซะแล้ว
จริงเหรอคะ
อยากจะบอกว่ารักสักวันละร้อยคำ แต่ผมก็ไม่กล้าผมพูดจริงๆเลยคุณเป็นคนที่หน้าหวานมาก
จริงเหรอคะ
สวยมาก
จริงเหรอคะ
น่ารักจริงๆ
จริงเหรอคะ
ถ้าผมได้แต่งงานกับคุณขึ้นมาแล้วก็นะ
ทำไมคะ
เราจะมีลูกกันสักโหลหนึ่ง
หลอนเลยเหรอคะ
อือคุณครับ
ค่ะ
ลักษณะท่าทางคุณเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่คนภาคกลางนะเนี่ย
ไม่ใช่คนภาคกลางค่ะ
คุณคนภาคไหนครับ
คนใต้นี่คนใต้
เฮ้ยคุณคนตายเนี่ย
คนใต้นะคนใต้
คุณคนตายอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ต้องจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ป้ามึงอะ
เอา
เชียงใหม่อยู่เหนือ
เอาเหรอ
ผมผมผมเป็นคนตายนี่
คนใต้นี่
ผมผมผมอยู่นครที่ธรรมราชนี่
คนศรีธรรมราช
คุณคนตายเด้อ
คนใต้นี่คนใต้
คนตาย
คนใต้
พ่อแม่มึงตายไหม
พ่อแม่ใต้อะพ่อแม่ใต้ แม่ตาย
แม่ตายแล้วพออยู่
เออ
คุณคนตายนี่คุณก็ต้องล่ำล่ำโนราเป็นนะ
รำเป็นรำเป็นรำเป็น
เอาคุณล่ำโนราเป็นนะ
รำเป็นรำเป็น
เคยดูหนังลุงอะ
นั่งรุ้งนั่งรุ้งดูดู
งั้นเราเกียบแบบ ปักตายก้นตายกันไหม
เอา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 
โอเคน้องแนงน้องแนงน้องแนงน้องแกละ เดี๋ยวคุณต่อคุณคุณต่อน้องผมด้วยนะ <clears throat> โนราตัวใหญ่ใส่โกเต็กโนราตัวเล็กใส่เส้นหลอกโนรากระจอกใส่กับมะพร้าวอ่อ โนราหน้าน้องอยู่ไหนอะ โนราตอบด้วยอะ หน้าน้องอยู่ไหนหน้าน้องอยู่ไหนอะโนรา โนราไม่ตอบโนราห่วงลำอะโนราห่วงลำอะ โนรา มึงตอบกูบ้าง
ตอบด้วยเหรอ ตอบด้วย
ถามเดี๋ยวตอบถามตอบ
ตอบ
อืม
เออเอาใหม่เอาใหม่
หน้าน้องอยู่ไหนหน้าน้องอยู่ไหนอะ
นาน้องอยู่นี่นาน้องอยู่นี่
ตายคิ้วเรียกไรตายคิ้วเรียกไรอะ
ตายคิ้วเรียกตาตายคิ้วเรียกตา
ตายตาเรียกไรตายตาเรียกไรอะ
ตายตาเรียกปากตายตาเรียกปาก
ตายปากเรียกไรตายปากเรียกไรอะ
ตายปากเรียกนมตายปากเรียกนม
ตายนมเรียกไรตายนมเรียกไรอ่ะ
ตายนมเรียกดื้อตายนมเรียกดื้อ
ตายดื้อเรียกไรตายดื้อเรียกไรอ่ะ
ถามแม่มึงสิไปถามแม่มึงสิ
แม่กูเป็นไรแม่กูเป็นไรอ่ะ
แม่มึงเป็นกะหรี่แม่มึงเป็นกะหรี่
แม่กูเลิกแล้ว
เอ้าเหรอ
แม่กูเลิกได้สองวันเอง
ฮะ
แม่กูเลิกได้สองวัน
ก็ถือว่ายังเป็นอยู่นั่นแหละ
บ้าไม่เอาแล้ว
เอ้า
เรียบร้อย
พี่กุล
แม่กูเลิกแล้ว
ด้วยข้าพเจ้าสิงห์ทอง มีใจรักให้กับนาง รู้ความ ตอนนี้ต้องเก็บความลับไปก่อนนะ
เพคะ
เดินมาตั้งไกลแล้ว ยังหาพระองค์ท่านไม่เจอสักทีหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในเดี๋ยวจะลองไปดูสักนิดนึง
เธอไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะรักเธอเพียงคนเดียว
สัญญานะเพคะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ
อ้าวศักดา
ถวายบังคมนะพระองค์
ใครนี่ใครนี่
นี่เจ้ามาได้ยังไงแล้วมีใครติดตามเจ้ามาหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ องค์สิงหชัย ได้สั่งให้เก้าหม่อมชั้น ทูลเชิญพระองค์เสด็จกลับเมืองโยนกพระเจ้าค่ะ
สิงหชัย ได้ทูลเชิญข้าพเจ้ากลับสู่แผ่นดินโยนกนคร
พระเจ้าค่ะ
ก็เป็นโอกาสดีเช่นกัน ในเมื่อแผ่นดินเขมวัฏ ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าสิงห์ทอง ก็คงจะกลับไปไม่ได้ เอาไว้สักวันหนึ่ง หวังใจเอาไว้ว่า ถ้ามาแม้ว่ามีโอกาสดีจะกลับสู่เขมวัฏ กราบทูลขออภัยโทษจากพระบิดา ถ้าเช่นนั้น ศักดา เร่งนำทางข้าพเจ้าและคนรักของพระเจ้าเข้าสู่แผ่นดินโยนกนคร
เชิญเสด็จตามเก้าหม่อมฉันเลยพระเจ้าค่ะ
พาเธอเข้าเมืองไป
ไปเถอะ
เข้าเมือง อยู่กับพี่สบายมากไม่ต้องห่วง
จริงเหรอ
อือ
มีเงินไปสู่ขอพี่กุลแล้วเก็บได้ต้องสองหมื่นแน่พี่กุลจ๋ารอไอ้ก้านะ เวลา นานเนิ่นคงไม่เกินกำหนด รักคง ไม่อด อกเอ่ย คงจะได้พี่กุล มากกเกย ความรักเปิดเผยไม่แปรผัน คิดถึง พี่กุลแม่คุณเหลือเกินตอนนี้ มีเงินแต่งงาน พี่กุลจ๋า เราจะได้ ใครมา
ไปพากลับเมือง
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ในเมืองมีอะไรดีมั่งเนี่ยฮะ
เดี๋ยวอีกสักนิดนึงก็จะถึงแล้วนะพระเจ้าค่ะพระองค์เชิญตามเก้าหม่อมฉันเลยพระเจ้าค่ะพระองค์สิงห์ทอง
เอาเถิด ถ้าเช่นนั้นเร่งนำเสด็จเรา ไปเถอะจ้ะพี่กุล
พาเข้าเมือง
อยากกินพิซซ่า
โอ้โหกินอะไรเยอะแยะในเมือง
พี่กุลพี่กุลจ๋า พี่กุลจ๋า
กล้า เอ็งเป็นอะไรลูก เป็นอะไรลูกมาร้องห่มร้องไห้
แม่ซ่อนกิน สวัสดีครับแม่
เออไหว้พระเถอะลูก
ที่ไอ้กล้าร้องไห้
เพราะอะไรลูก
ก็เพราะว่าไอ้กล้าอกหัก ไอ้กล้ารักผู้หญิงคนหนึ่ง
อกหักรักผู้หญิง
และผู้หญิงคนนั้น
ใครลูก
เขาก็ไม่ใช่ใคร เขาก็คือพี่กุลลูกป้าซ่อนกินไงจ้ะป้า
เอ็งแอบรักพี่กุลลูกของป้าเหรอ แล้ว
พี่กุลเคยบอกเอาไว้ว่าให้ไอ้กล้าหาเงินได้สองหมื่น ตอนนี้ไอ้กล้าหาเงินได้ครบแล้วป้า แต่ตอนนี้ พี่กุลเขามีชายอื่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไอ้กล้าเองกำลังพูดอะไร
ก็ฉันเห็นและก็ได้ยินกับสองหูว่าพี่กุลนั้นแต่งงานกับราชรถภายในเมืองแล้วป้า
เป็นความจริงเหรอกล้า เอ็งเห็นกับตาได้ยินกับหูเหรอลูก
เป็นความจริง ได้ยินเหล่าข้าราชบริพารเขาโจทย์ขานเขาเป่าประกาศไอ้กล้าคงไม่ได้ยินผิดเป็นแน่ป้าซ่อนกินจ๋า
แม่คุณของแม่ สมใจแม่แล้ว
ป้า
ไอ้กล้า
สองหมื่นป้ายังจะเอาอยู่ไหม
ไม่เอาลูกไม่เอา
ทำไม
ตอนนี้นะลูกนะป้าไปก่อน ไปหาพี่กุลก่อน ดีใจเหลือเกินลูกแม่ไอ้กล้าป้าก็ไปก่อนนะลูกนะ
ป้า ขอให้ป้าโชคดีขอให้ป้าได้พบพี่กุลก็แล้วกัน
เจ้าสิงห์ขนองนา
ไม่รู้จะไปทางไหนทำอะไรไม่
จ้า
แผ่นดินโยนกน่ะ
ถูกเลย
สุขสบายดีไหม
สบายดีต้องต้องถามแม่นางเขา
และเจ้าล่ะ
เพคะ
ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าสิงห์ทอง มาพึ่งใบบุญองค์พระเจ้าอา สิงห์คำรณ มาประทับพักณที่แผ่นดินโยนกนครแห่งนี้ พร้อมด้วยพิกุลคนรักของข้าพเจ้าสิงห์ทอง
ยาย
อะไร
มายังไงแล้วมาไงดีที่ออกไปนอกไปออกไปนอกมาทำไม
จะออกไปไหนล่ะ
เอาแล้วมาทำไมแล้ว
นี
ใครอนุญาตให้เข้ามาเนี่ย
่ ทำไมฉันจะมาไม่ได้
เอา
ฉันจะมาหาเจ้าสิงห์ทอง
และใครอนุญาตให้ยายมาเข้ามาเนี่ย
นี่อย่ามาเรียกยายนะเขายังสาวยังอยู่เลย
โอ้ยว่ายังไงนะจ๊ะน้องสาวมาหาใครเนี่ย
ตอนนี้น่ะฉันมาหาเจ้าสิงห์ทอง
มาหาเจ้าสิงห์ทอง
จริงๆ
รอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปกราบทูลก่อน
จ้ะจ้ะ
แล้วอะไรเต็มไม้เต็มมือเลย ขอได้ชาพระองค์ท่าน
อ้าวว่ายังไง
ตื่นเต้นจริงๆ
มีผู้หญิงนางหนึ่งมีอายุแล้วอยากจะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านพะยะค่ะ
ต้องกลับมาขึ้นเฝ้า ถ้าเช่นนั้นเร่งพาเขาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าสิงห์ทองเถิด
พะยะค่ะ ยาย ขึ้นเฝ้า
ขึ้นเฝ้าได้แล้วเหรอ
อืมก้มหน้าก่อนนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
มามามา
อ่ะนี่ไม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 ่ได้
อ้าวหวงอีกโอ้โห นั่ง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 ก้มหน้าก้มหน้าไว้
นั่งนี่เหรอ
ก้มหน้าไว้
จ้ะจ้ะ
เขาไม่สั่งยังไงนะ
เออใครก็ไม่รู้ สวัสดีจ้า
เจริญสุขเถิด คุณป้า คุณป้าบอกว่าต้องการพบหน้าข้าพเจ้าสิงห์ทอง
ค่ะ
คุณป้านามใดกัน
ฉันชื่อว่ายายกลิ่นจ้า
ชื่อว่ายายกลิ่น
จ้า
แล้วการมาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าสิงห์ทองในครั้งนี้ ป้ากลิ่นต้องการอะไร ต้องการเพียงชมบุญบารมีหรือจะมีเรื่องเดือดร้อนอันใดมาร้องทุกข์กับข้าพเจ้าสิงห์ทอง
คือคือว่าฉันมาตามหาคน
จะมาตา
เอา
ตามหาลูกสาว
มหาหนึ่งบุคคล
ลูกสาวลูกสาวจ้ะ
ไม่ไปแจ้งตำรวจเรา มาทำไมในเมืองจะแกบ้าแล้วมันจะป้า
ไอ้สิงห์ขนองนะ ถ้าหากว่าเขาไม่รู้เบาะแสว่าลูกสาวเขาอยู่ในแผ่นดินโยนกนี้เขาก็คงไม่ดันด้นเดินทางมาถึงแผ่นดินเรา
เออ
พูดถูกแล้วจ้ะ
ป้ากิ่น บอกข้าพเจ้าได้ไหม ว่าลูกสาวของป้ากิ่นเป็นใคร เป็นนางสนมกรมในฝ่ายไหนข้าพเจ้าจะสั่งให้ทหารไปเรียกมาพบหน้าเสียตรงนี้เลย
อืม
ลูกสาว ไม่ได้เป็นสนม
เอา
ลูกสาวชื่อว่าพิกุลเป็นเมียเจ้าที่ชื่อสิงห์ทอง อะไร แล้วแล้วองค์นี้ใครล่ะ
ข้าพเจ้าขอแนะนำตัว ข้าพเจ้าในนามราชโอรสสิงห์ทอง ด้วยถ้อยคำของป้ากิ่น บอกว่าพี่กุล เป็นลูกสาว แต่เอาเถอะ ฉันจะเรียกพี่กุลตัวจริง ออกมาให้ป้ากิ่นได้ดูหน้า ว่าใช่คนเดียวกันหรือไม่พี่กุล
พ่อลูกเขยโอ้ยงามซะเหลือ
พี่กุล
อะไร
เกิน
ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าโดยด่วน พี่กุลเจ้าเอ๋ย
หม่อมฉันพิกุลถวายบังคมทูลกระหม่อมของเมียด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิด
พระองค์ท่าน
ยอดรักของพี่ เป็นอย่างไรบ้าง ภายในแผ่นดินนี้สุขสบายดีหรือเปล่า
ที่แห่งใด มียอดดวงใจของพิกุล ต่อให้ลำบากแผ่นดินไหน พิกุลคนนี้ก็อยู่ได้เพคะ
ด้วยการครั้งนี้ที่ข้าพเจ้าสิงห์ทองเรียกพี่กุลมา เนื่องด้วยมีผู้หญิงแก่คนหนึ่งเขานามว่าป้ากิ่น ต้องการที่จะพบหน้าพี่กุล ข้าพเจ้าก็ถามย้ำแล้ว ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังบอกว่าพี่กุลน่ะเป็นมเหสีของข้าพเจ้าสิงห์ทอง อยู่ทางเบื้องพระหัตถ์ขวา พี่กุล ท่านลองดูซิว่าผู้หญิงคนนี้คุ้นหน้าหรือเปล่า
ทุนกระหม่อมของเมีย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไหนๆสตรีผู้นี้
คุณเอ้ย
ก็ขึ้นเฝ้าพระองค์พร้อมด้วยหม่อมฉันแล้ว หม่อมฉันใคร่ที่จะเจรจากับแม่นาค ผู้นี้สักหน่อยนะเพคะ
เอาเถอะตามสบายเลย
ขอบพระทัยเพคะ
พี่คุณเอ้ยงามจริงๆลูก แม่มาหาลูกแม่มาหา นี่ เอ็งชอบของปลาร้าแม่เอามาลูก แม่จ๋า
พี่กุล เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรลูก
เปล่าเพคะ
เธอรู้จักเขาหรือเปล่า รู้จักก็บอกฉันได้
สักครู่นะเพคะ แม่จ๋า แม่กลับไปก่อน
ไม่ดีใจเหรอลูกแม่ดีใจ โอ้ยเอ็งงามเหลือเกินลูก
ดีใจอะไรล่ะแม่ คือว่า
ของมาฝากลูก
หม่อมฉัน พี่กุล ไม่เคยรู้จัก
จริงๆ
หญิงชราผู้นี้ ไม่เคยพบ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ พี่กุล ราเพ
ไปดูแล
พี่กุล
ยายแกจำผิดคนหรือเปล่า
ป้ากิ่นท่านเอ๋ย ด้วยคำพูดของพี่กุล เขาเจรจาว่าไม่รู้จัก แต่ป้ากิ่น ก็ยังยืนยันว่าพี่กุลคือลูก ใช่หรือไม่
ใช่เพคะ พี่กุลคือลูกสาวของ ป้ากิ่นจริงๆ
ถ้าในเมื่อป้ากิ่นเจรจาอย่างบริสุทธิ์ใจจริง ว่าสตรีที่ชื่อพี่กุล เป็นสายเลือดในไส้ของป้ากิ่น ข้าพเจ้าสิงห์ทอง จะให้เวลาภายในเจ็ดวัน ไปนำหลักฐาน หรือพยานยืนยันอันใดก็ได้ มีหรือเปล่า
มีเพคะ หม่อมฉันมีพยานมายืนยัน ลูกชายของหม่อมฉันชื่อว่าเจ้าแก้ว เป็นพี่ชายของพี่กุล
ถ้าในเมื่อี
หม่อมฉันม มีมายืนยัน
คำพูดของพระกิ่นการันตี ว่าภายในเจ็ดวัน จะมีพยานหลักฐานมายืนยัน ถ้ามาดแม้นว่าเจ็ดวันพระกิ่น ไม่นำใครมาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสั่งให้ทหารไปจับตัว จิกหัวขึ้นตะแลงแกงประหารชีวิตด้วยมือของข้า
เชิญพระองค์เสด็จพระยะค่ะ
พี่กุล เป็นอะไรจำแม่ไม่ได้ แก้ว แก้วอยู่ที่ไหนลูกช่วยแม่ด้วย แก้วลูกแม่